Power Bank ขนาด หมื่น มิลลิแอมป์จาก Jeep แกะกล่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขออีกหนึ่งกล่องก็จะมี นี่เลยครับ power bank จาก Jeep รุ่น เจ พี พี บี ดับเบิลยู ศูนย์ศูนย์สาม สายชาร์จ USB หนึ่ง เส้น และคู่มือวิธีการใช้งาน อันนี้เป็นทางด้านหน้านะครับ ตรงนี้มีไฟสถานะแบตเตอรี่คงเหลือบอก ช่องเสียบสายชาร์จให้กับ power bank ช่องเสียบสาย USB แยก และมีสายชาร์จในตัว มีทั้งหมด สี่ Type เลย มี Lightning Type C Micro USB และ USB และมีขาตั้งโทรศัพท์มือถือให้ด้วย ผมจะลองชาร์จมือถือเครื่องนี้เป็นแบบ Lightning นะ เอาสายชาร์จออกมา ลองเสียบชาร์จนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่เข้าได้ดี สัญญาณไม่หลุดนะครับ สายสั้นไม่เกะกะ ลองดูเส้นอื่นกันบ้างนะ อันนี้เป็นสาย Type C นะครับ อันนี้เป็นสาย Micro USB และอันนี้เป็นสาย USB สายจะติดอยู่กับตัวเครื่องแบบนี้นะครับ ใช้งานเสร็จแล้วก็แค่พับเก็บเข้าไป หรือระหว่างดูหนังดูซีรีส์และแบตใกล้หมด แต่อยากดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงต่อ ชาร์จแบตได้เลยนะครับ สไลด์ขาตั้งออกมา แล้ววางลงไป แล้ววางมือถือลงไปได้เลย แล้วก็เสียบสายชาร์จเลย ชาร์จแบตเตอรี่เข้านะครับ ชาร์จแบตไปด้วย นั่งดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลงไปด้วยได้เลยนะครับ ฐานด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะครับ จะตั้งติดอยู่กับขาตั้งแบบนี้เลย วางเป็นแนวตั้งก็ได้ เป็น power bank ที่ครบครันและน่าใช้มากเลยนะครับ มีสายชาร์จแบตเตอรี่ในตัว และแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หมื่น มิลลิแอมป์เลยนะครับ จากราคา สี่ร้อย กว่าบาท ตอนนี้ทางร้านก็จัดโปรโมชั่นลดราคาเหลือเพียง สองร้อย กว่าบาทเท่านั้น มีเลือกสองสี สีขาวแล้วก็สีดำ กดสั่งซื้อตะกร้ามุมซ้ายมือหน้าคลิปนี้ได้เลย มีเก็บเงินปลายทางให้ด้วย รีบกดสั่งซื้อกับโปรโมชั่นจะหมด